แม่ขีดตะแรก
ไม่อย่างเดียว
แม่จะเลยใช้บ่เกี่ยว เจ้าบ่ใส่ครีมหยังทาเนี่ยบ่ โอ้ยเบิ่งเดี๋ยวข่อยสิเอาครีมมาให้ทาข่อยมีครีมอันนึงที่ดีทาข้าวหนึงแป๊บนึง
จิ้มยัง แม่นบ่
นี่ ตัวนี้เรียกว่าครีมชินี ตัวนี้คุณธัญญาเพิ่นรับประกันครีมตัวนี้ทาขีตาแรกเจ้านี่
ที่นี่ แม่นบ่
ขาวปานว่าไข่มุกเห็นบ่ไข่มุกกลมๆกว่าแก้ดิหอมก็หอมเจ้าดมมือ
อ่า ลองได้บ่
เจ้าท่าเบิ่ง
ลองดูกัน
นี่ สินค้าตัวนี้
รถเป็นไหนจังสีขาว
หอม ถ้าถูกขาวปับลองเบิ่ง
แท้บ่
พอด
อุ้ยแม่นบ่แม่นบ่แม่นบ่โอ้
พอดอ่ะ พอดอ่ะ
โอ้อีหลีเว้ย้
โอ ยงามอันนี้คอยให้เจ้าไปใส่
หอมแท้หอมหอม
หอมพอนี่
ให้ฟรีติ
โอ้ยให้ฟรีไปก่อนอย่าพอเป็นยาสมุนไพร
โหลดฉัน ตัวนี้ท้าได้บ่ท้าได้รักได้บ่
ขาหนีบท่าใดขาหนีบศอกด้านเท้าด้านผิวด้านท่าไหนมา ครีมชินี่ตัวนี้
โอ้มีประโยชน์หลายแท้
คุณธัญญารับประกันทาผิวด้าน ผิวคล้ำหายหมดจดแน่นอนครีมชินี่ เอาไปใส่
ได้อีก
ไปเอาไปใส่เดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวนี้เลย